กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense นะครับผม ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยทาง เอฟ ซี เนี่ยได้ทำการให้ challenge ผมมานะครับผมให้ผมมาเล่นนะครับผม
จะผ่านว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะไอ้อันมา
ก็ตรงนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าภาพในไลฟ์นี้แม่งเหี้ยมากเลยนะครับผม
พี่ครับ ผมมี challenge ให้ทำครับ ต้องอัดคลิปนะครับ challenge คือใช้ตัวระดับ exclusive เป็นตัวพี่เท่านั้น อะไรนะ challenge อะไรวะ
คือผมพูดจากใจนะผมเล่นปกติเนี่ยมันก็ลำบากนะคุณก็ยังสรรหาผมใช้ตัว exclusive ในการให้มันผ่านเนี่ยทำทำไมเนี่ยอ่ะ นั่นแหละครับผม ตามนั้นนะผม challenge ที่ เอฟ ซี ให้ก็ตามที่เมื่อกี้ที่พูดไปนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้อีกทีนะผมก็คือ challenge เนี่ยเขาให้มาว่าพี่ครับผมมี challenge จะให้ทำครับแต่ว่าต้องอัดคลิปลงนะครับ challenge ก็คือใช้ตัวระดับ Exclusive ในตัวพี่เท่านั้นผ่าน map Nightmare map ไหนก็ได้ในเวลา สี่สิบห้า นาทีครับผม รางวัลก็คือ mythic ยังไม่ออกครับแต่เป็นตัวโหด เออขอพูดอย่างนึงเถอะคือแค่ Exclusive มันก็ยากพอแล้วมึงยังจะให้กูจำกัดเวลาอีกสี่สิบห้านาทีโอ้ยนี่นะครับผมนั่นคือ challenge ที่ทางบ้านให้มานะผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปทำ challenge ให้คุณดูดูกันเลยนะผม ซึ่งตัวละครในวันนี้เนี่ยที่ผมจัดเซตมาเนี่ยก็เป็นเซตที่ผมจะไว้ผ่านให้คนดูดูเลยนะผมไม่ผ่านเนี่ยกูแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเพราะไม่มีตัวละครที่ดีกว่านี้แล้ว ก็ตัวละครที่เราไปเนี่ยก็จะมีตัวแบกนะผมน่าจะเป็นสองตัวนี้นะก็คือกีเลเซอร์ครับผมกับ ซาวอ่าซาว อ่า UTC นะเออเอาไปแบกแล้วก็ผมจะใส่ตัวละครให้มันครบไงผมก็เลยเอาพวก ดี เจ Speaker Man แล้วก็คาเมล่าโดนเนี่ยเอาไว้ แก้ stun แล้วก็เอาตัวเงินไปนะเพราะว่าทุกคนบอกว่าห้ามใช้แบบทางทางทางบ้านบอกว่า challenge เนี่ยห้ามใช้ตัวอื่นใช่ไหมแบบว่าให้ใช้แค่ exclusive ได้งั้นผมยัดเลยตัวเงินผมก็แบบนี่เป็นไง wave ละหนึ่งร้อยนี่ปกติตัวนี้ให้ สองพัน ใช่ไหมเออนี่ให้หนึ่งร้อยเว้ยเออ การนั้นแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะผมว่า challenge เนี่ยที่ผมได้รับมาเนี่ยผมจะเล่นผ่านหรือไม่นะผมก็ ไปดูกันเลยนะผม ไป let's go โอเคผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะซึ่งแน่นอนว่าโหมดที่ท่านผู้ชมให้เนี่ยก็คือโหมด Nightmare เลยนะก็เราก็ทำการโหวต Nightmare เลย ถ้าผ่านด่านนี้ได้เราก็จะแบบว่าได้ลงคลิปนะเออแต่ถ้าไม่ได้กูก็ต้องอัดใหม่อีกรอบนึงนะ ก็คิดว่าน่าจะผมตัวแรกเนี่ยเริ่มมาผมจะวางตัวเงินก่อนเลยเพราะมันน่าจะใช้เวลานานในกว่าจะเดินมาถึงนี้เพราะปกติเนี่ยผมเล่นเนี่ยผมจะให้มันเดินมาถึงช่วงนี้เลย ผมจะให้มันเดินมาถึงช่วงนี้ก่อนแล้วผมจะค่อยเริ่มวางตัวตีก็ เราก็จะทำการรอนะผมให้มีเงินมานะ แล้วก็คลิปเนี่ยผมจะพยายามตัดให้มันแบบว่ากระชับกระชับมากที่สุดนะพยายามที่แบบว่าไม่ตัดให้มันแบบเยอะเกินไปจะได้แบบต่อเนื่องนะผมโอเคแล้วก็ให้กีเลเซอร์ตีไปก่อนเลย เราก็ทำการรออัพตังค์เรื่อยๆนะก็วางตัวเงินเพิ่มได้ใช่ไหมใช่ แล้วไม่ได้วางได้กี่ตัว สี่ตัวเหรอ มันวางได้เยอะหน่อยเลยโอเคเดี๋ยวเราทำการวางกีเลเซอร์ไว้ตรงนี้นะแล้วก็ น่าจะต้องปล่อยยาวเลยเพราะว่าผมต้องให้กีเลเซอร์แบกก่อน โอ้ยเชี่ยใช้ตังค์เริ่มต้นสามร้อยเลยเหรอ สบายสบายอยู่เอออัพเพิ่มเลย ให้มันตีเร็วขึ้นอ่าโอเค โอเคตอนนี้ก็ wave หกแล้วผมคิดว่าเราน่าจะต้องอัพตังค์แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีตังค์เอาไว้อัพเจ้าตัวนี้ผมแม่งใช้ตังค์เยอะจัดเลยตอนผมลองเล่นอ่ะเออแม่งใช้ตังค์ประมาณ เป็นหมื่นอ่ะเออแล้วตัวเงินเราก็แบบไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะ เนี่ยยังสถานการณ์ยังชิวๆนะก็คิดผมคิดว่าน่าจะต้องวาง Green Laser ไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่มความมันจะได้โจมตีได้เร็วขึ้น หลังๆนี่อาจจะยากขึ้นนะผมอาจจะแบบ skip wave ไม่ได้อ่ะ skip wave ไม่ได้ก็ลำบากชีวิตผมเลยดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวได้ตังค์แล้วแล้วก็อัพเพิ่มด่วนๆเลย ต่อไปใช้เท่าไหร่วะ หนึ่งพันได้สามร้อยโอ้โห mutant เลือดแบบ เยอะจัดอ่ะ อือหือโอเคเดี๋ยว เราจะทำการเก็บตังค์ให้ได้เอ่อซอ UTC เลยนะถ้าสมมติว่าจบ wave หน้าเราจะได้สองสี่ร้อยหกร้อยแปดร้อยโอเคเราจะได้ wave หน้าประมาณ เงินประมาณสองพันกว่าเราจะวางได้ผมจะเริ่มวางตรงนี้เลย อย่างนี้เป็นตัว Exclusive ทั้งหมด Exclusive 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 โอเคตอนนี้เราก็ได้ตังค์แล้วนะเราก็จะรีบวางทันทีเลย ช่วยให้มันรีบช่วยตี อาจจะต้องหยุด skip wave สักหน่อยเพราะว่ามันน่าจะยาก ตัวกูหลับอีก โอ้โหพ่อมึง พ่อมึง เคลียร์ไม่หมดนะตรงนี้ รีบ skip เอาตังค์มาอัพเพิ่ม มันยากตรงนี้แหละมันยากตรงนี้แหละ ตรงนี้มันจะตีไม่ตายเว้ย โอ้ยเหี้ยหมื่นหมื่นมาแล้วอะ ที่หายตีไม่ตายแน่เลยโอ้โห เอาแล้วไงคนดู เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแบบเริ่มเริ่มคิดเหลือแล้วว่าจะไหวไหมถ้าผมอัพถ้าผมอัพซอ UTC ทันอะยังไงก็ไหวเว้ยอันนี้คืออัพไม่ทันแน่ต้องรีบต้องรีบอัพเลยด่วนเลย อ่ะต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ทีละ wave เลยเว้ยคือเราไม่สามารถ skip ได้เลยตอนนี้เราต้องเคลียร์ทีละ wave มันยากมาก เพราะว่าตัวผมมันก็แบบก็ก่อยมันก็มีอยู่แค่นี้เลือดแปดหมื่น โอ้ my god โอเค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 ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้กีเลเซอร์ตีน่าจะทันอยู่โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าวงนี้อ่าโอเค ได้อยู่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 นุ่ม น่าจะไม่ทันปะผมไม่ทันว่ะ เชียร์แล้วคนดูเฮีย กีเลเซอร์ไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน สอง สองสองห้าศูนย์ โอ้ my god โอ้ยากมากยากมากยากมาก ต้องต้องดูตรงนี้ก่อนว่าจะเคลียร์ทันไหม โอ้ my god เดี๋ยวว่าใช้ตังค์น้อยโอ้ยากว่ะ โอเคตาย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  เครียดเลยเครียดเลยครับท่านผู้ชมเครียดเลยครับโอเคเราจะรีบ skip นะ แล้วก็ตังค์มาอัพพันสี่แล้วน่าจะไหวอยู่โอเคพรุ่งนี้ตายพรุ่งนี้ตาย ห้ามรีบอัพตังค์เลยตอนนี้ วางวางเพิ่มตรงนี้ก่อน โอเคเราต้องรีบสแปม เอาเลยเลยโอเคโอเคโอเคสถานการณ์ยังโอเคอยู่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นต้องค่อยๆเล่นเลยอะ skip แล้วก็ห้ามเลยนะตอนนี้ ดูก่อนว่าไหวเปล่าไหวแต่อันนี้น่าคิดว่าน่าจะไหว ผมจะไม่พยายามให้มันแบบไอ้นี่ไงให้มันไหลไปไกล skip skip โอเคผมคิดว่าตอนนี้น่าจะยังไหวผมจะรีบอัพเงินด่วนๆเลย โอเคผมจะพยายามอัพเงินให้ได้เร็วที่สุดนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage มา เป็นสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าคุ้มไหมนี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ต้องเล่นไปก่อน สามแสนห้าโหเชี่ยละ อ้าว ไหวไหมเนี่ย damage สิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ให้แตกก่อนต้องเคลียร์ให้แตกก่อนอะ โอเคสวยทุกคนเราเราทำได้เว้ยเราทำได้เว้ย ไหวเราไหวเว้ยเราไหวเว้ยผมจะอัพตัวนี้เพิ่มนะ ให้ damage แรงขึ้น ต่อไปก็วางกล้องวางกล้องตรงนี้ให้มันติดสองอัน ไม่ติดอีกอัพเพิ่มโอเคติดละพอก่อน โอ้ยาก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 ถือว่ายากใช้ได้เดี๋ยวยากใช้ได้ สถานการณ์ยังโอเคนะตอนนี้ก็ รีบอัพตังค์ก่อนเลยตาหน้าเราก็ตาหน้าเราจะได้ตังค์อยู่ประมาณสองพันหก โอเคเราก็จะมีตังค์ประมาณสามพันเทียบสองราวอัพเพิ่ม เป็น สองพันเก้าร้อย damage ตีทันตีทันแหละผมคิดว่าน่าจะตีทัน โอเคเรามี slow จาก Green Laser อยู่ โอเคได้อยู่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 ทุกคน โอเคโอเคโอเค โอเคทันทันโอเคสวยมากทุกคนตอนนี้ตอนนี้โอเคเลยสถานการณ์โอเค wave ยี่สองแล้วเรามาได้ไกลอยู่ มาแล้วมาแล้ว minigun กูมาแล้ว minigun กูมาแล้ว minigun กูมาแล้ว ผมก็จะพยายามให้ Green Laser มัน slow นะผมมันจะได้ทำการมันจะได้แบบว่า อ่าเรียกว่าไงอ่ะมันจะได้ slow พวกนี้ให้มันช้าลงนะเพราะว่าถ้ามันเร็วมากเนี่ยผมไม่ว่าผมจะตีไม่ทันนะแล้วก็รีบอัพตังค์เพิ่มนะ ผมจะต้องอัพตัวนี้ขึ้นเหมือนกันเนี่ยค่อยๆเล่นทีละ wave เลื่อนมันเหลือประมาณห้าหมื่นสองหมื่นเจ็ดหมื่นโอเคเรา skip ได้ เลื่อนเหลือหลักหมื่นเนี่ยเรา skip ได้เลยเว้ยมา สองตัวแล้วสองตัวแล้วไหวไหวแล้วเว้ยไหวแล้วผมคิดว่าน่าจะน่าจะไหวแล้วเว้ยตอนนี้อ่ะผมคิดว่าน่าจะวางตัวที่สามได้แล้วนะตอนนี้ เอ่อยัง skip ไม่ได้ ยังไม่ได้โอเคได้แล้ว skip เลยครับห้าพันโอเค ห้าพันหมดตอนนี้เราอัพเวลสี่ทุกตัวแล้ว damage มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อประมาณเท่าไหร่นะแปดพันกว่านะผม ก็ถือว่าโอเคเป็นหมื่นแล้วโอเคเราน่าจะไหวเดี๋ยวจะยัง skip ไม่ได้ผมจะยังไม่เสี่ยงนะ ยัง skip ได้แล้ว ตอนนี้เวลาในเกมผ่านไป จะโอ้โหผ่านไปสิบหกนาทีแล้ว แต่ว่าปกติเนี่ยสิบหกนาทีนะผมก็คือเกมเนี่ยก็คือแบบใกล้จบแล้ว wave ได้อยู่ประมาณสักสี่สิบเจ็ดแล้วเออแต่เนี้ย กูสิบหกนาทีละ wave แม่งยังอยู่ยี่สิบเก้าอยู่เลย ตัวนี้เนี่ยจะใช้ตังค์อัพเนี่ยน้อยกว่านะผมมองว่านะแต่ว่าข้อเสียเลยคือ มันเป็นเพราะแบบนี้แหละกู มันได้ตังค์ต่อ wave น้อยเว้ย get ปะแต่กับการในคิดมันนั้นมันได้ตังค์ต่อ wave เยอะ แบบอัพทีละขั้นทีละขั้นมันได้ตังค์เยอะ เดี๋ยวได้ตังค์พันหนึ่งแล้วเท่าไหร่ตอนนี้เราจะได้อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าใช่เราได้อยู่ประมาณสองพันห้า โอ้โหมันเดินมาถึงนี่แล้วโอเคตอนนี้ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยห้ามทำการ skip wave รัวๆด้วยๆเลยนะเพราะว่าผมมองว่ามันจะไม่ไหวนะตอนนี้อืม เลือดมันเหลือเก้าพันอะ ไอ้ละเครื่องปั่นกูไหมละ โอเค ไหวเว้ย เราได้มาละวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการรีบอัพตัวเป็นเวลแปดพันโดยด่วนนะเราจะอัพเพิ่มอีกวางที่ใช้เงินเท่าไหร่นะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ แปดพันแล้วกัน มันบวกแค่ damage มาเว้ย ถ้ากลับกันเราวางสแปมตัวล่ะ สองพันเจ็ด สามพัน หกพัน บอกว่าอัพแบบนี้คุ้มกว่านิดนึงนะเนี่ยคิดว่านะไม่แน่ใจเหมือนกันขี้เกียจคำนวณอะ ตอนนี้โฟกัสกับการตีอย่างเดียวตอนนี้ดูเลือดสิครับคุณดูเลือดมันสิครับ นี่เดี๋ยวเราอัพคีเลเซอร์ขึ้นก่อนเลย ให้มันตีเร็วขึ้น มันได้มี damage เนี่ยมือมันอาจจะเนี่ยศูนย์จุดสองวิใช่ปะหนึ่งในหนึ่งวิมันตีประมาณสามพันเลยเว้ยคือมันช่วยได้เยอะ ไอตัวระเบิดนี้โอเคนะมันแบบว่ามันทำให้ตัวมันระเบิดไปแล้วก็ ไม่ต้องไปนั่งตีอะไรเงี้ยเออ ไหวตัวนี้ไหวเลยตัวนี้ไม่รู้ คือตัวเนี้ยถ้าผมบอกเลยนะว่าถ้ามันยังไม่เดินถึงตรงเนี้ยเราโอเคเลยเว้ยถ้ามันเดินอยู่แค่ละแวกนี้แล้วมันตายเราชิวเว้ยแต่ถ้ามันเดินถึงตรงเนี้ยแล้วมันยังไม่ตายอ่ะเลือดเลือดแบบ ประมาณครึ่งหลอดอ่ะชิบหายแล้วนะบอกเลยผมบอกเลยว่าชิบหายของจริง เก็บเก็บเก็บได้ยังเดี๋ยวยังยังยังตัวหลังตัวหลังเลือดสองล้าน เดี๋ยวเราจะอัพเงินเพิ่มเลยนะเป็นตัวที่สาม อีกตัวหนึ่ง ใช้เวลาประมาณสองเวฟในการอัพ ตัวนี้โอเคอยู่ตัวนี้ตัวนี้ช่วยตีอยู่ ตัวนี้ตัวนี้ช่วยตีอยู่ ต่อเรื่อยไปเรื่อยต่อเรื่อยต่อเรื่อยต่อเรื่อยค่อยๆต่อค่อยๆต่อไปเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก ค่อยๆต่อไปค่อยๆต่อเออ อันนี้เริ่มเริ่มสถานการณ์เริ่มแย่นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยไหลมาถึงตรงนี้เนี่ยถือว่าแบบไม่โอเคนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ยังโอเคอยู่ตรงที่เราสามารถเคลียร์ได้ โอเคตอนนี้เงินเรามีหกพันแล้วเดี๋ยวเราจะทำการรีบอัพตาวตัวเนี่ยให้ขึ้นเลยนะ แต่ไม่ระยะตัวอยู่ที่เท่าไหร่ห้าสิบห้าแสดงว่ามันยังไปได้ แต่ว่าลำบากค่อนข้างที่จะโหดร้ายตอนนี้ค่อนข้างที่จะโหดร้ายเลย ตอนนี้เลื่อนมันปาไปแล้วทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะหนึ่งล้าน สองแสน ไหว ชิว ยังไหวอยู่ แต่ข้างหลังเลือดห้าแสน โอ้ไหลมาไกลมากถือว่าไหลมาไกลไม่ได้ละผมต้องวางเพิ่ม รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะเก็ตละว่าทำไมถึงมันถึงไหลมันได้ไกลเพราะมันไม่มีสโลว์หลัง เลือดยังเหลือเหลืออยู่ล้านหนึ่งเหรอ โอ้ดิฟัก นี่ขนาดเลือดแค่ล้านสองนะเนี่ยมันยังแบบ โอ้ตีช้ามาก ที่ผ่านแล้วครับ มันไหลมาแบบว่าไอ้นี่มาก ไหลมาไกลมาก โอเคเดี๋ยวเรารีบทำการอัพตัวละครขึ้นเลยโดยด่วนอัพไปตัวนี้นะเพราะมันอยู่กลางกลางๆที่สุด หืม อืมเลือด อือหือแต่ละตัว ห้าแสนหกแสนโอเคโอเค อันนี้เลือดชัดแล้วเพราะว่าตัวข้างหลังนี้มันตีไม่ถึงนะเดี๋ยวรอมันเข้าวงเมื่อไหร่ก็ได้ตีถึงก็ชิวเลย ไปไปไปโอเคตายตายหนึ่งตายหนึ่ง แล้วนี้โอเคห้าแสนกว่าเมื่อกี้เป็นล้านเลย เดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้ต่อนะเพื่อจะได้มันตีได้ถึงแต่ว่าผมไม่มีประโยชน์อะไรอัพเลยเรียบร้อยอัพเกรดเพิ่มละ โอเค wave นี้เหมือนจะดูชิลหน่อยนะแต่ก็อาจจะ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 ไม่ไม่อาจจะไม่ เออว่ะมันอัพพวกแค่หกพันเพิ่มไปสองพันสองแล้วเออว่ะทำไมผมไม่อัพแบบให้มาตันทีละตัววะเยอะ ไม่เลยไม่เลยเว้ยไม่เลยเว้ยไหวต้องไหวอยู่ แรกๆดิเลย skip ได้ป่ะตอนนี้ไม่ได้ละห้าม skip ด้วยเด็ดขาด เงิน ไม่ต้องอัพแล้วเพราะผมมองว่าไม่จะมีประโยชน์แล้วตอนนี้เราไม่ต้องอัพเงินตัวท้ายแล้วอัพแต่ตัวพอ ถ้าผมเนี่ยเราอัพตัวนี้อีกขั้นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะได้แล้วนะแบบว่าเริ่มเริ่มเรียกโอเคขึ้นนิดหน่อย อัพเลยโอเคตอนนี้ damage เราหกพันแปดแล้วเว้ยคนดู เราหกพันแปดแล้วตอนนี้นะผมคิดว่าน่าจะไหวชิลมากขึ้นเข้าไปอีกนิดหน่อย ถือว่าโอเคขึ้นนะ นี่เลือดก็เริ่มไหลเป็นน้ำแล้ว ตอนนี้ตัวละครผมก็ตีน่าจะประมาณอยู่ที่เอ่อ ผมว่าผมต้องอัพว่ะอัพให้มันขึ้นแบบ นี่แล้วว่ะตันอีกตั้งตัวหนึ่งอ่ะกลัวมันจะไม่ไหวเว้ย อ่าใช่ถ้าลุมยิงเนี่ยจะเร็วมาก โอเคตอนนี้ได้สี่พัน เดี๋ยวเราปล่อยแล้วนะผมจะปล่อยตัวนี้ละ อาเมดตอนนี้ไม่มี stun ก็โอเคอยู่ ไม่ค่อยมี stun เท่าไหร่ ลุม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 เว้ยลุมเว้ย ลุมลุมลุม ตายแล้วตัวหนึ่ง ตาย ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังตามไปละ บนอาหาร ตายโอเค ชิว โอ้ยชิวปั๊มตังไปก่อนปั๊มตังไปก่อน ปั๊มตังไปก่อนปั๊มตังไปก่อน โอเค โอเค เอฟ สี่สิบเอ็ด เรามาได้ไงไอ้เหี้ยแดกเวลากูไปสามสิบนาทีแล้วตัวนี้แข็งแข็งหมดเลยแข็งแข็งเป็นหินเลยแต่ละตัว โอเคมาได้ได้เวลเวลตันแล้ว อันนี้เราเวลตันอยู่ที่ประมาณสามตัว เวลตันอยู่ที่ประมาณสามตัว เราไหวเราไหวเราไหวโอเคเอาตัวนี้เพิ่ม ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย คือตอนนี้ monster อยู่ตรงกลาง เรื่องประมาณเจ็ดแสนคือตอนนี้สถานการณ์เราตอนนี้เราโอเคมากเลยนะเพราะว่า monster เนี่ยยังไม่ตัวมอนเนี่ยยังไม่เดินมาถึงช่วงช่วงนี้นะถ้าช่วงนี้เมื่อไหร่ก็คือชิบหายเริ่มชิบหายแล้วตอนนี้ผมพูดตรงว่าถ้ามอนเดินมาถึงช่วงนี้เมื่อไหร่เราเริ่มชิบหายแล้วแต่ตอนนี้มอนยังเดินไม่มาถึงแล้วตายช่วงเนี้ยก็คือโอเคละเปียกมากตอนนี้ผมดูหลังคือแบบเปียกจัดเลยอะ โอเคตอนนี้ตังเรามีแปดพันเราก็จะ up เลย บุ้ม ตังอีกประมาณห้าพัน เราก็จะ up ตันได้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยผมคิดว่าเราชนะได้เนี่ยผมคิดว่านะ เพราะ wave สี่สามเนี่ยมันยังหลุดไม่ไปไกลเลยเว้ยตอนนี้ โอ้โห โอเค ตันอีกตัวนึงได้จัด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 ไปไป skip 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 ลุยลุยลุย ผมเพื่อจะเพิ่ม damage นะในการใช้ตัวนี้ตัวหนึ่ง โอ้วางได้ตัวเดียวเหรอตัวมันดูโง่จังอะ ก็ damage ก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดแปดโอเคอยู่ ดี พี เอส ก็เพิ่มมานิดหน่อยเป็นสี่หมื่นกว่า โอเคอยู่ก็ยังโอเคสถานการณ์ยังโอเคอยู่ตอนนี้เลือดบอสมาไปอยู่ที่หกแสนกว่า เลือดยังไม่ถึงสองล้านเนี่ยเราไหวเว้ยตอนนี้มอนพวกนี้ยังไม่ถึงสองล้านเดี๋ยวแล้ว wave สี่สิบหกลุยเยี่ยมไม่หกแล้วสี่หกแล้วเราจะถึงฝันแล้วแดกเวลาชีวิตกูไปสามสิบเจ็ดนาทีแล้ว โอเคตอนนี้ monster แล้วก็ตัวบอสไอ้ทุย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 ตัว ไททันเราเนี่ยเนื้อตันไปประมาณทุกตัวแล้วนะเออ ผมคิดว่าเราน่าจะไหวแล้วนะ damage per second เนี่ยประมาณ ตัวหนึ่งล้านหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าคูณสามสิบห้าแสนห้าต่อวิโอเคได้อยู่คิดว่าผมน่าจะ wave สี่แปดผมจะขายตัวเงินทิ้ง wave ฟาร์มตังอู้หู ฟาร์มตัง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 ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตังฟาร์มตังยาวฟาร์มตังยาว ฟาร์มตังยาว วิเลือดล้านหนึ่งล้านล้านหนึ่งโอเคตอนนี้เราจะจบ wave สี่เจ็ดแล้วอีกนิดเดียวเว้ยเราจะจบละในตัวเฮียอะไรโยเยลอย่าจะปิดอย่าอย่าจะปิดอย่าจะปิดโอเค wave สี่แปดสี่แปดโอเคผมจะขายตัวเงินทิ้งตัวหนึ่งมันไม่ขายตัวขวาสุดอ่ะขายตัวนี้ไหมเดี๋ยวผมจะวางตัวนี้นะวางโอเคเอาเงินเอาเงินเอาเงินเอาเว้ยเอาเว้ย wave สี่เก้าเว้ยวู้แล้วโอเคตอนนี้ up ตันอีกตัวหนึ่งถือว่าสถานการณ์ถือว่าโอเคจัดจัดโอเคจัดจัดไหลยาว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 เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งแล้วก็ไป buff ข้างหลังเว้ย buff ตรงนี้ดีกว่า buff สักสอง buff สองตัวนี้ ติดไหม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 เออติดติดติดสองตัวเออต้องแบบนี้ดิวะเดี๋ยวเราจะรีบขายตัวเงินทิ้งแล้วก็วางวางสแปมเลยเราเราจะ wave ก่อนเราจะ wave ห้าสิบละนี่หน้ามึงโคตรบูดอ่ะน้องหน้าโคตรบูดอ่ะเฮ้ยเหลือตัวเดียวโอ้โหดูเลือดไหลอืมเหม็นเก่งเลยตอนนี้ wave ห้าสิบคุณดูอีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดเดียวเราเราจะจบแล้วอีกนิดนึงตอนนี้ผมขายตัวเงินทิ้งหมดแล้วนะแล้วผมก็คิดว่าผมจะวางเพิ่มอีกตัวนึงตรงนี้ อ้าวเฮียมันเต็มแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรเราจะวางตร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 งนี้ให้มันติด buff ติดไหมติดโอเคจัดไปเฟี้ยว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 ทีนี้เราจะผ่านไหมเลือดบอสอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าแสนห้าพันแล้วบอสเดินไวมากบอสเดินไวมากโอเคสวยให้บอสเดินนำไปก่อนให้บอสมาตีบอสไป โอเค โอเคเลย ถือว่าดีถือว่าดี ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว ยังไม่ถึงครึ่ง map แล้ว ครึ่งหลอดแล้ว เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย challenge ของวันนี้เราได้ทำเสร็จเรียบร้อยครับผมกับการใช้ตัว Exclusive เนี่ยผ่านด่าน Nightmare นะครับผมเรียบร้อยผม challenge ของน้องได้ทำการสำเร็จแล้วนะครับผมก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ก็เหนื่อยใช้ได้นะผมคลิปนี้เป็น challenge ที่ทางบ้านให้มานะผมก็สนุกมากเลยนะแต่ก็แดกเวลาชิดกูไปถึง สี่สิบสอง นาที สิบเก้า วิก็เป็นไงบ้างผมคลิปนี้ก็สนุกครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรหรือรีวิวอะไร request มาได้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใน Discord เลยนะผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมว่าเราผมจะทำรีวิวตัวละครอะไรออกมา หรือว่าได้ challenge หรืออะไรจากคนดูนะผมไว้ติดตามชมผมสำหรับทีนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ